สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop เช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาอัปเดต Bitcoin เช่นเคยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมตัวที่จะพุ่งหรือยังแบบที่ผมเคยลงคลิปนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้เนาะว่า 2-3 วันนี้นะครับราคา Bitcoin มีการตกลงมาใช่ไหมครับจากประมาณ 30,000 กว่าๆเนาะตกลงมาอยู่ที่ 26,000 27,000 นะครับถามว่าสถานการณ์เนี่ยนะครับสำหรับผมเป็นยังไงนะครับผมจะขอบอกเลยนะว่าผมยังมองว่ามันเป็นแค่การเขย่าเมานะครับทำไมนะครับเหตุผลแรกนะครับเพื่อนๆดูนะ2เส้นนี้นะครับคือ2เส้นที่ผมเคยลงคลิปให้เพื่อนๆดูบ่อยๆเนาะราคา Bitcoin นะครับตั้งแต่มีมาเนี่ยทุกครั้งเลยนะครับที่ราคา Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็นของปี 2015 นะครับหลังจากที่เกิดตลาด bearish นะครับลงมาชนเส้นสีส้มตรงนี้มันมักจะเป็นการสิ้นสุดตลาด bearish แล้วจะเริ่มกลายเป็นตลาด bullish นะครับปี 2018 ก็เช่นเดียวกันนะครับคือตกลงมาชนปุ๊บดีดลงมาทำ double bottom ตรงนี้อาจจะเป็นโควิดนะครับ ทำ double bottom พุ่งขึ้นไปนะครับถ้าเรามาดูของปัจจุบันนะครับปี 2021 เนี่ยเป็นตลาด bearish ลงมาเรื่อยๆถูกไหมครับมีการทะลุเส้นสีส้มตรงนี้ลงมาทำให้คนตกใจกันบ้างเพียงแต่ว่านะครับตอนนี้เนี่ยเราได้ทะลุเส้นสีส้มตรงนี้ขึ้นมายืนเหนือได้แล้วแล้วถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวพอสมควรผมถือได้ว่านี่เป็นสัญญาณดีสัญญาณแรกของการกลับตัวเป็นตลาดขาขึ้นสัญญาณที่2นะครับที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปคือเรากำลังรอให้2เส้นนี้นะครับตกลงมาอยู่ใต้เส้นปะข้างล่างนะครับจากคลิปที่แล้วเลยเนาะให้มันตกลงมาอยู่ข้างล่างก่อนต่อให้2เส้นนี้ตกลงมาไม่จำเป็นนะครับที่ราคาบิตคอยน์จะต้องตกลงมาลูดลงมาข้างล่างเลยไม่มีความจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นอาจจะตกลงมาขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆแต่2เส้นเนี่ยตกลงมาเรื่อยๆนะครับอยู่ใต้เส้นปะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันตัดกันขึ้นนั่นคือสัญญาณการเกิดเป็นตลาด bullish ที่แท้จริงของ Bitcoin นะครับ เพียงแต่เราอาจจะต้องใช้เวลา sideway อยู่ตรงเนี้ยไปอีกสักพักหนึ่งหลังจากเกิดการตัดแต่ผมจะบอกเพื่อนๆไว้เลยนะผมค่อนข้างเชียร์ไปว่าถ้ามันเกิดการตัดข้างล่างนะครับแล้วราคายังยืนเหนือเส้นสีส้มข้างบน sideway ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมคิดว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะกลายเป็นตลาด bullish มากกว่าตลาด bearish นะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่ามีสัญญาณตัวไหนเนาะที่บอกว่าตลาด bearish เนี่ยนะครับได้จบลงแล้วนะครับ แล้วกำลังกลับตัวเป็นตลาด bullish นั่นเองตัวแรกนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูกันนะครับคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันเกิดบาร์สีเขียวเกิดขึ้น มันมักจะเป็นการ confirm นะครับว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยจะเป็นช่วงราคาที่ต่ำที่สุดของ Bitcoin นะครับไม่ว่าจะเป็นของปี 2015 นะครับปี 2019 ถูกไหมครับแล้วก็ปี 2022 แน่นอนนะครับปี 2022 เนี่ยค่อนข้างแปลกนิดนึงคือมันเกิดบาร์ขึ้นบริเวณช่วงแถวนี้เนาะแล้วก็มีการตกลงมาเพิ่มอีกแต่ถ้าเกิดเราซูมออกมาไกลๆอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้เลยเนาะว่าช่วงราคาแถวนี้ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ เป็นราคาที่ถ้าคุณถือไว้นานๆเนี่ยคุณจะมีโอกาสกำไรมากกว่าขาดทุน แล้วหลังจากรอมาสักพักมันก็ได้บ่งบอกแล้วเนาะว่าแถวนี้ก็ถือว่าเป็นราคาต่ำสุดนั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับคือตัวนี้นั่นเองนะเพื่อนๆมาสังเกตนะครับทุกรอบเลยนะครับที่เกิดตลาด bearish เนี่ยหลังจากที่ราคานะครับเริ่มตกมาถึงล่างสุดเนี่ยนะครับมันมักจะเกิดบาร์สีเหลืองขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันมักจะอยู่ในช่วงบริเวณแถวนี้เนาะ จนเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่บาร์สีเหลืองเนี่ยหยุดการปิ้นหรือหยุดการเกิดบาร์สีเหลือง มันจะเป็นสัญญาณเริ่มนะครับที่บอกว่าตลาด bullish เนี่ยกำลังเริ่มแล้วนะ ถึงแม้ว่าช่วงแรกนะครับพอมันหยุดการปิ้นเนี่ยช่วงแรกมันจะราคายังไม่ค่อยกระโดดอะไรมากนะครับ แต่มันเริ่มแล้วนะครับ มันเริ่มสะสมแรงเริ่มเก็บแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูเนาะไม่ว่าจะเป็นปี 2019 นะครับ พอมันปิ้นช่วงบริเวณนี้คือจุดต่ำสุดถูกไหมครับ แล้วพอหยุดปิ้นปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพุ่งขึ้นไปเนาะช่วงนี้อาจจะเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้น แต่ก็ถือว่าเป็นการกลับลงมาทำ double bottom ได้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าช่วงราคาประมาณนี้นะครับ คือเริ่มปิ้นแท่งสีเหลืองนั่นเองนะครับ แล้วก็เริ่มหยุดปิ้น2เดือนที่แล้วนะครับ เดือนก่อนหน้านี้นะครับ เราไม่มีการปิ้นแล้วนะครับ ผมกำลังลุ้นให้แท่งสีเหลืองเนี่ยไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ แล้วราคาก็ sideway อยู่ตรงเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ที่บอกว่าราคาบิตคอยน์กำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้ว โอเค ตัวสุดท้ายนะครับที่กำลังบ่งบอกว่าบิตคอยน์กำลังกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าผมมาให้เพื่อนๆดูนะ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เกิดแท่งสีแดงขึ้น ช่วงนั้นเนี่ยมักจะเป็นการเก็บแรงเพื่อจะกลับตัวเป็นขาขึ้น เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ปี 2015 นะครับ หลังจากเกิดตลาด bearish เกิดอะไรขึ้นครับร่วงลงมาอยู่ใต้เส้นสีเขียวนะครับ แล้วเกิดเส้นสีแดงขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยพอเราสามารถขึ้นมายืนเหนือได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ พุ่งขึ้นไปเนาะ ปี 2018-19 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ลงมาอยู่ใต้เส้นสีเขียวนะครับ เกิดเส้นสีแดงขึ้น พอพ้นเหนือน้ำขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ พุ่งขึ้นไป แต่รอบนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าค่อนข้างสวย คือเราลงมานะครับใต้เส้นสีเขียวแล้วเกิดเส้นสีแดงเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะครับทำ double bottom ตรงนี้นะครับกับตรงนี้ไป แล้วพ้นเหนือน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าผมให้เพื่อนๆนะครับมาดูจากสถิติเก่าๆนะครับ เราจะเห็นได้เลยเนาะว่ามันพ้นเหนือน้ำมาเมื่อไหร่นะครับ ผมไม่สนนะครับว่ามันจะ sideway อยู่ข้างบนเนี่ยไปนานแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าคุณถือในระยะยาวนะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะชนะในขาขึ้นมากกว่าขาลงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตให้ฟังกันเท่านี้เนาะสำหรับใครนะครับที่สนใจเข้าห้องซิกนะครับก็สามารถ add LINE ตรงนี้ได้เลยเนาะผมก็จะคอยบอกนะครับ ไม่ว่าผมซื้อ spot เพิ่มตรงไหนนะครับ เตรียมขายตรงไหนเนาะแล้วก็ซื้อ future ตรงไหนนะครับ เป็นไม้ค่าขนมเนาะแล้วขายตรงไหนนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.